ทุกคนคงรู้จักรูบิคของเล่นที่ถ้าใครเล่นได้เนี่ยคนคนนั้นจะถูกมองว่าเป็นอัจฉริยะ และของเล่นชิ้นนี้ก็ได้สร้างความหัวร้อนให้กับใครหลาย ๆ คนเช่นกัน ซึ่งในตอนชาลีเป็นเด็กเนี่ยชาลีก็เคยพยายามที่จะเล่นรูบิคแต่แม้ว่าจะพยายามขนาดไหนเนี่ยก็ไม่สามารถเล่นมันได้สักที จนสุดท้ายชาลีก็ต้องเลิกความพยายามไป แต่วันนี้ชาลีอยากเอาชนะมันใหม่ ก็เลยทำ challenge ฝึกเล่นรูบิคให้เป็นภายใน 1 วัน แผนที่ชาลีจะใช้ในการเรียนรู้วิธีการเล่นรูบิคเนี่ย สิ่งแรกเลยก็คือเรียนรู้พื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ในการบิด
ไม่มีขีด
ลำดับ pattern และอัลกอริทึมในการแก้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีมากมายอยู่ในอินเทอร์เน็ตเลย
R, U, R apostrophe,
2. มีสมาธิและจดจ่อ
U apostrophe.
โดยการที่ชาลีตั้งให้วันนี้เป็นวันที่เรียนรู้การเล่นรูบิคอย่างเต็มที่ เรียนไปแป๊บเดียวก็เข้าใจสัญลักษณ์ในการบิด และก็สามารถทำ pattern ที่ 1 ได้แล้ว
เออ
3. ใจเย็น ใน pattern แรกๆ ชาลีสามารถจำสูตรได้สบายๆ แต่เมื่อขั้นตอนเริ่มสูงขึ้น
ได้อันล่าง
ความซับซ้อนก็เริ่มโผล่มาให้เห็น
And doesn't require any special algorithms. Turn the upper part to the left.
จนบางครั้งก็ทำชาลีอึ้งไปเลย
Top
ช็อกจัด
the layer you'll be working on, you must match it with the right color.
โอเค
Rotate the cube left.
ชอบคำ ว่าอัลกอริทึมจังเลย
Use the algorithm for the left hand.
เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นดิ
Is to the right of the top. The layer you'll be working on.
แต่เมื่อทำใจเย็นๆ ค่อยๆทำไป มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ ตอนนี้ชาลีเริ่มค่อยๆ สามารถทำไปถึงขั้นตอนที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จนรู้ตัวอีกทีก็ทำได้เกือบ 100% แล้ว
โห มึงดูดิ
ใกล้แล้วเหรอ
เกือบเต็มแล้วอ่ะ
เฮ้ยอะ
ชาลีกลับมาฝึกต่อที่บ้าน เพราะหวังว่าจะสามารถแก้โจทย์ได้ภายในคืนนี้เลย แต่ผลก็คือชาลีก็ยังติดอยู่ที่ pattern รองสุดท้าย พยายามนั่งแก้จนถึงตี 4ก็ยังทำไม่ได้ เรียกได้ว่าบ้าคลั่งเลยแหละ เพราะว่าเล่นจนสีติดมือเลยอะ เช้าวันต่อมาชาลีก็ได้ทบทวนและหาวิธีแก้ขั้นตอนสุดท้าย ที่ชาลียังไม่สามารถแก้ได้สักที ชาลีไม่เข้าใจเลยว่าทำไมตรงนี้มันถึงยากจัง เริ่มรู้สึกทั้งเหนื่อยและเบื่อกับการติดอยู่ตรงนี้ ซึ่งรวมแล้วชาลีติดอยู่ตรงนี้มากกว่า 10 ชั่วโมงแล้วแหละ สงสัยต้องมีตัวช่วย หลังจากที่ชาลีฝึกเนาะมันเกือบจะได้แล้วล่ะมัน 80% ละ แต่ชาลีจะติดปัญหาก็คือด่านนี้ ไม่สามารถเอาพวกเนี้ยมารวมกัน แล้วก็เป็นรูบิคที่มันสมบูรณ์แบบได้ ก็เลยคิดว่าปรึกษากับพี่ที่รู้จักดีกว่าที่เขาเล่นรูบิคเป็น มาดูกันว่าเขาจะช่วยชาลีได้เปล่า สวัสดีพี่
ฮัลโหล ใส
<laughs> ผมแก้ไม่ได้อะพี่อันเนี้ย
โอเค เคยเล่นจบแล้วใช่ไหม
ไม่เคยพี่
ยังไม่เคยเหรอ
ใช่ พอได้ expert ด้านนี้มาช่วย และยิ่งเป็นคนที่เรารู้จักและไว้ใจด้วยแล้วเนี่ยชลีก็รู้สึกเบาลง และเริ่มมีความหวังมากขึ้น
อ๋อ
เอาน้ำ
อ๋อโอเค
และเพียงไม่ถึง 5 นาที สิ่งที่ชลีรอคอย
ขึ้น
ขึ้นบนขวา
ก็เกิดขึ้น
ขวาขึ้น
ขวาขึ้น อ้าว <laughs> เจ๋งสัส เย้ <laughs> เรียบร้อยว่ะ
พีท
เอาล่ะ หลังจากได้สูตรแก้
มั่วให้หน่อยเด
complete แล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาทบทวนทุกขั้นตอนที่ชลีได้เรียนมา ทำความรู้จักกับอัลกอริทึมใหม่นี้ จนจำสูตรได้แล้ว และก็คงถึงเวลาที่จะลุยกันแล้ว โอเค หลังจากไปซ้อมมาก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะใช้เวลาแก้พวกนี้นานเท่าไหร่ โอเค มั่วก่อนนะ เรามาเริ่มกัน Yes. โอเค ก็ตอนนี้ชลีเล่น rubik เป็นแล้วเนาะ ก็รวมระยะเวลาที่ชลีฝึกเนี่ย ฝึก1วันเต็มแหละ แต่คือเล่นทั้งวันเลยนะ ก็คือเล่นจนถึงตี 3ตี 4แล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เล่นต่อเรื่อยๆ ก็น่าประทับใจดีนะ ที่ อยู่ดีๆเราเอาชนะสิ่งที่เราล้มเลิกไปแล้ว แต่ตอนนี้เรากลับมาทำแล้วเราทำมันได้ เพราะว่าความตั้งใจของเราเนาะ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปของคลิปนี้กันนะครับผม โอเค การฝึกเล่น rubik เนี่ย มันให้อะไรกับชาลีบ้างนะ ข้อที่1เลย ชาลีได้ทะลุข้อจำกัดของตัวเอง ในการตั้งเป้าหมายทำในสิ่งที่เราเคยคิดว่าเราทำมันไม่ได้แล้ว ให้วันนี้เราทำได้ ข้อที่2 เข้าใจวิธีการเรียนรู้ของตัวเอง อย่างชาลีจะเรียนรู้ได้เร็ว เมื่อการเรียนรู้นั้นเป็นภาพหรือเป็นเสียง หรือการมีคนมาติวส่วนตัว นั่นก็เป็นวิธีที่จะทำให้ชาลีเรียนรู้เร็ว ของบางคนอาจจะผ่านการจำผ่านการอ่านหรือการฟัง ซึ่งแต่ละคนจะแตกต่างกัน ก็ลองไปค้นหาว่าตัวเองเนี่ยเรียนรู้แบบไหนได้ดีที่สุดนะครับ ข้อที่ 3 ข้อนี้สำคัญมากก็คือ เมื่อมีปัญหาให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญโดยตรง การที่เราปรึกษาคนที่มีประสบการณ์ที่มากกว่าเรา หรือว่าเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆเนี่ยเขาอาจจะสอนเราได้ดีเข้าใจง่าย รวดเร็วทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาไปลองผิดลองถูกนั่นเอง สุดท้ายนี้ผมอยากบอกเพื่อนๆว่ามันน่าสนใจดีนะที่เราจะเอาสิ่งที่เราล้มเลิกความตั้งใจไปแล้วเนี่ยเอามาปัดฝุ่นแล้วก็ลองดูกับมันใหม่อีกสักครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเรามีความตั้งใจเนี่ยเพื่อนๆจะทำได้แน่นอนครับ และเพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยว่าข้อจำกัดของตัวเองเนี่ยมันลดลง และก็รู้สึกอยากลองทำอะไรท้าทายใหม่ๆอีกด้วย ก็จบไปแล้วกับคลิปนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียอยากที่จะให้เราทำอะไรในการออกจาก comfort zone ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันครับ